ขณะนี้เราอยู่ที่หาดทรายแก้ว
หาดทรายแก้วสัตหีบ
หาดทรายแก้วสัตหีบ
เข้ามาทางโรงเรียน
เข้ามาทางโรงเรียนชุมพลทหารเรือโรงเรียนจ่า พันจ่า เข้ามาแล้วก็ ขับรถมาตามทางแหละมันจะมีทางบอกนะมีป้ายบอกก็มีขึ้นเขานิดหน่อย นะครับมาถึง เราก็เพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรก ก็ไม่รู้ยังไงดีเห็นเขามีที่ว่างเราก็เลยนั่งเลย นั่งแล้วก็สั่งอาหารมากิน คืออาหารที่นี่ต้องบอกก่อนว่า ราคาสมเหตุสมผล นะครับ ราคามันก็ เนี่ยอย่างไอ้ น่องไก่เนี่ย150 บาทก็ได้มา8น่อง ข้าวผัดนี่ไซส์กลาง เท่าไหร่150มั้ง
200
200แต่ว่ากิน3คนอิ่มเลยนะ
ปู
กิน3คนอิ่มเลยแล้วก็ปู
ข้าวผัดปูจ้ะ
เป็นปูแบบปูจริงๆนะครับส่วนอันนี้น่าจะ300มั้ง ก็อย่างที่เห็นครับกุ้ง เพียบเลยนี่เรากินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะเนี่ย
กินไปครึ่งหนึ่งนี้เหลืออยู่
นี่เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย
ประกาศประชาสัมพันธ์จากสำนักงานหาดทรายแก้ว
นะครับ เยอะนะ สำหรับผมนะ
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
ถึงแม้ว่าราคามันจะประมาณ 300 350 200แต่ว่า
ตป มม้า 2726 กรุงเทพมหานคร
คุณภาพ โอเคนะ
และ
เป๊ปซี่ขวดละ40
1 ขอไข่ยอยักษ์
เป๊ปซี่คนละ 40
2406 กรุงเทพมหานคร
ถ้าใครมาแล้วไม่ได้มานั่งแบบเรานะครับเขาก็จะมีที่ให้นั่งได้นะครับ
กรุณากลับไปที่รถของท่าน เนื่องจากรถของท่านจอดกีดขวางทางรถผู้อื่น
นี่ ไปสามารถไปปูเสื่อได้นะครับแล้วก็เอาของจากข้างนอกมากินได้เหมือนกัน
ประกาศ ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน ตปม
นะครับ
มีให้สั่งเหมือนกัน
ม้า 2726 กรุงเทพ
แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับเดินไปตรงนู้นนะครับก็จะเป็น
มหานคร 1 ขอไข่ยอยักษ์ 2406 กรุงเทพมหานคร
โซนร้านอาหารซึ่งอยากจะบอกว่า ไม่ต้องไปเปรียบเทียบราคาครับ
กรุณากลับไปที่รถของท่าน
ราคาเท่ากัน
เนื่องจากรถของท่านจอดกีดขวางทางรถผู้อื่นขอบคุณค่ะ
เขาขายราคาเดียวกันหมดเลย และแต่ฝีมือ นะครับ ก็ มีอยู่2ทางเลือกหนึ่งก็คือ ปูเสื่อแล้วก็เอาอาหารข้างนอกเข้ามากินเองกับสองก็คือมาซื้อที่นี่ ซึ่ง ถ้าจะให้พูดกันตรงๆนะ
นั่งร้านก็สบาย
นั่งอย่างนี้ก็สบายดีโอเคราคามันอาจจะดูแพงแต่ ซื้อข้างนอก ราคาถูกกว่านี้แต่ไม่รู้ว่าจะได้แบบนี้หรือเปล่า นะ
ชื่อร้านอะไรนะคะ ยุพาซีฟู้ด
ก็เป็นร้าน อยู่เป็นร้านรวงที่เป็น DDK แยกออกมาต่างหากนะซึ่งเราคิดว่าน่าจะเป็นร้านสวัสดิการแหละ ของพวกทหารที่เขาทำกันเองนะ รสชาติดีใช้ได้นะครับต้มยำเนี่ยขณะที่มันไม่ร้อนแล้วนะเราก็ยังรู้สึกว่ามันก็อร่อยดีอยู่นะกินได้อยู่ นะครับ ส่วน ไอ้ไก่ทอด
ไม่เห็นสภาพแล้ว
ไม่เห็นสภาพแล้วเพราะมันอร่อยอร่อยดีนะครับข้าวผัดก็อร่อยใช้ได้
กระดูกทั้งหมดอะมาจากเขาให้แม่แท้
เนี่ยเราก็ไป ซื้อลูกชิ้นมาเพิ่มนะครับกินนิดนึง นะทั้งหมดนี่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมว่าก็น่าจะประมาณสัก600-700มั้ง เนาะ600-700ซึ่ง กินกัน3คน ตกคนละ200ถ้าไปซื้อกินข้างนอกผมว่าก็น่าจะได้ราคาใกล้ๆกันเนี่ยแหละอาจจะถูกกว่า100 200แหละ เนาะ ก็เอาไว้เป็นข้อมูลครับเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูว่าน้ำใสแค่ไหน